สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้นั้นก็มีเรื่องของม็อบนะครับท่านผู้ชมที่โดนพวพระต่างๆนานานั้นไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแล้วก็รวมถึงนักข่าวบางท่านนะครับท่านผู้ชมทั้งสื่อต่างประเทศด้วยนั้นก็รู้สึกว่าจะโดนอะไรสักอย่างนั้นเนี่ยที่เป็นยางอะไรสักอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมมาเข้าอะไรสักอย่างตรงนี้นั้นก็ต้องจับตามองครับท่านว่าจะเป็นอย่างไรโดยแกนนำม็อบครับท่านแกนนำม็อบหยุดเอเปกเนี่ยประณามการสลายการชุมนุมแล้วก็จี้ให้ปล่อยผู้ชุมนุมไม่มีเงื่อนไขนะครับท่านผู้ชมส่วนน้องไม้พัสราวลีตอนนี้ก็ถึงกับล่ำให้กันเลยทีเดียวอาจเจ้าหน้าที่เนี่ยใช้จุดๆที่เป็นยางครับท่านใส่ผู้ชุมนุมพร้อมกันนี้นั้นเนี่ยก็ได้โชว์หลักฐานครับท่านเป็นปอกประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโดยมันไม่มีการบอกกล่าวอะไรก่อนหน้านี้เลยว่าจะมีการใช้ยางอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสำหรับกระสุนยางนี้ก็เป็นที่ทุเรศสิ้นดีอย่างอัปปีเหลือล้นกันเลยทีเดียวครับท่านส่วนสถานการณ์เร่งด่วนแจ้งเข้ามาแต่ตอนนี้อาจจะล่าช้าไปแล้วโดยป้าเป้าก็ได้โดนรวบไปเป็นที่เรียบร้อยครับท่านสถานการณ์ตึงเครียดไม่หยุดยั้งแล้วก็มวลชนประจันหน้าเจ้าหน้าที่นะนี่ก็แจ้งมาเมื่อตอน 10 โมงเช้าครับท่านก็เป็นที่น่าจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าตอนนี้นั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วก็ได้มีประชาชนหลายภาคส่วนนะขอฝอลากไปอย่างงู้นแล้วก็ลากไปอย่างนี้นะส่งผลให้ตอนนี้พรรคก้าวไกลขยับแล้วครับท่านโดยรู้สึกว่าจะขยับไปที่สน.อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นที่ฝากขังหรืออะไรทำนองนี้ก็ทำให้ขายขี้หน้าไปทั่วทั้งโลกเลยหรือไม่นั้นก็น่าจะต้องจับตามองนะครับตอนนี้ว่าเฮ้ยประยุทธ์อาจจะหน้าเหลือนะครับอาจจะหน้าแตกหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจหลังจากที่สีจิ้นผิงเดินมานั้นเนี่ยแล้วมันมีอะไรประยุทธ์จะไปจับมือไว้เฮ้ยส่วนเขานั้นก็เฮ้ยอะไรแบบนี้ก็ไม่มีการจับมือนะครับท่านผู้ชมสรุปประยุทธ์ทำอย่างไรจ้าเหมือนกับว่าจะเอามือขึ้นมาแล้วก็แค่ขี้มูกนะครับท่านผู้ชมว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆสับประโคงประจำรัฐบาลโล่แจงวุ่นเว้ยเฮ้ยดราม่าสีจิ้นผิงเมินจับมือไอ้ตู่เนี่ยเหตุประเทศจีนเข้มป้องกันโควิดครับท่านเหตุประเทศจีนเข้มป้องกันโควิดแล้วก็เผยแจ้งแล้วของงดไม่ให้จับมือหรือมอบของขวัญสัมผัสทางมืออะไรประมาณนี้นะตายแล้วตายแล้วให้เราเห็นตอนแรกนั้นก็นึกว่าที่เขาชักกลับไปนั้นก็เพราะกลัวเสนียดจันอะไรสักอย่างหนึ่งมันจะมาติดนะครับท่านผู้ชมเราไม่รู้ว่าเสนียดจันอะไรครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เทพโพงามหลังจากที่ตอนนี้เริ่มที่จะไม่มีจะกินตามที่ทนายเดชานั้นออกมาบอกแล้วหรือไม่นั้นเนี่ยบอกลุงตู่ว่าเฮ้ยไปช่วยซื้อที่ของป๋าเทพหน่อยอะไรทำนองนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแต่ที่แน่ๆตอนนี้ป๋าเทพรู้สึกว่าจะออกมายอมรับแล้วครับท่านโดยออกมายอมรับเรื่องอะไรเจ้าเนี่ยโดยเกิดอะไรขึ้นเว้ยเฮ้ยเทพโพงามประกาศขายไร่15 ล้านบาทยันมีความจำเป็นต้องขายแต่ขายที่ว่านี้นะครับท่านผู้ชมตอนนี้มาอีกแล้วครับท่านโดยเทพโพงามก็ได้ทำการเปิดใจสาเหตุจริงๆที่ต้องขายที่13 ไร่เนี่ยยอมรับว่าคุยการเมืองในการไลฟ์สดขายขนมเปี๊ยะทำยอดให้ขนมเปี๊ยะลดลงอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่รู้ว่าจะแหลงผือดีเว้ยเฮ้ยโดยเทพโพงามเปิดใจปมขายที่15ล้าน14ล้านอะไรของมันเนี่ยเพื่อใช้หนี้โดยบอกว่าสร้างธุรกิจทิ้งไว้ให้ลูกหลานแล้วก็รับคุยเรื่องการเมืองตอนขายขนมเปี๊ยะเนี่ยทำยอดขายขนมเปี๊ยะนี้ลดทวบนะครับท่านผู้ชมถล่มทลายกันเลยทีเดียวแล้วก็ลั่นบ้าไม่สนคนด่าอะไรประมาณนี้เมื่อวานนี้ก็ยังออกมาบอกนะเนี่ยบอกว่ากูเอาตัวรอดได้แล้วไอ้พวกที่มาวิจารณ์เนี่ยเอาตัวรอดได้หรือยังก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมส่วนของผมนั้นเอาตัวรอดได้อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวครับท่านแล้วก็มีสลิมบางคนนั่นเนี่ยเข้ามาแซะบอกคุณมีที่เหมือนเขาไหมเนี่ยคุณมีที่เหมือนเขาไหมอะไรประมาณนี้มีถ้าเกิดเป็นที่ตัดเล็บนั้นมีหรือว่าจะเป็นที่แถวรามอินทราแถว เฮ้ยไม่อยากจะคุยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเขาจะหาว่าโม้ซึ่งมันก็น่าจะจริงก็ต้องจับตามองต่อไปโดยตอนนี้เทพโพงามโดนขุดอย่างไม่หยุดยั้งแล้วนะหลังจากที่ท็อปฟอร์มไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวแล้วก็บอกว่าเนี่ยยังรักประยุทธ์อยู่นะครับท่านหลังจากที่เทพโพงามได้ไปออกรายการของช่องไทยรัฐวันนี้ชาวเน็ตก็ขุดไว้เฮ้ยโดยชาวเน็ตจับผิดขนมเปี๊ยะของเทพโพงามเนี่ยขายได้วันละแสนแต่ทำไมมันช่างย้อนแย้งกับภาพที่เห็นในโรงงานครับท่านวันละแสนหรือแค่แหกตานะครับท่านผู้ชมก็กลายเป็นอีกหนึ่งทัวร์ลงไม่หยุดยั้งเว้ยเฮ้ยโดยขนมเปี๊ยะขั้นเทพนะเนี่ยเทพโพงามเคยอ้างว่าขายได้วันละ100,000 บาทก่อนจะมีภาพโรงงานการผลิตขนมเปี๊ยะของเทพที่หลุดออกมาจนเป็นข้อสงสัยจากชาวเน็ตว่าสามารถขายได้วันละ100,000 บาทแบบนี้จริงหรือไม่ก็ไม่อาจแน่ใจเว้ยเฮ้ยแต่ที่แน่เทพโพงามได้ออกมาโต้ประเด็นครับท่านป่าถามว่าประเด็นไหนได้ออกมาโต้ปมที่ขนมเปี๊ยะบูดอะไรเนี่ยโดยได้มีการออกมาไลฟ์สดนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ผู้สื่อข่าวบางสำนักนั้นได้ไปสัมภาษณ์ถึงเรื่องกรณีนี้ป๋าเทพบอกว่าอย่างไรโดยเทพโพงามก็ได้ลั่นเว้ยเฮ้ยบอกว่ากูไม่ใช่บริษัทใหญ่ๆนะเนี่ยที่จะทำให้พวกมึงกินแบบสะอาดสะอาดอะไรประมาณนี้ก็เป็นการดับอนาคตตัวเองไปเลยหรือเปล่านั้นก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ยังไม่สนคนด่าเว้ยเฮ้ยเทพโพงามปลื้มปิ่มยอดขายทะลุหลักแสนแสนซิว่านี่ไม่รู้ว่าแสนสาหัสหรือว่ายอดเป็นแสนนะครับท่านผู้ชมแต่ก็ต้องดีใจด้วยนะเนี่ยแต่สุดท้ายทำไปทำมาขายดีเกินเว้ยเฮ้ยจนตอนนี้จะต้องมาขายที่กันแล้วครับท่านส่วนตอนนี้ปะทะกันแล้วเว้ยเฮ้ยม็อบตำรวจแล้วก็ผู้คุมฝูงชนอะไรพวกนี้วัดกำลังกลางถนนดินสอนะครับหลังจากที่ม็อบทำการเคลื่อนตัวออกมาเล็กน้อยถึงปานกลางนั้นยังไม่ทันถึง2 กิโลเลยมึงเนี่ยจากลานคนเมืองก็โดนสลายการชุมนุมนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้ตอนนี้มีนักข่าวรอยเตอร์นั้นก็รู้สึกว่าจะโดนไปแล้วครับท่านรู้สึกว่าจะโดนอะไรสักอย่างนี้เข้าตานะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอีกทีแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านวันนี้เขากลับมาแล้วอะไรจ้ะเนี่ยอันนี้คือปลาเกล็ดขาวอบกรอบนะครับท่านผู้ชมมากกว่า 84,000 เซลล์อย่างแน่นอนกันเลยทีเดียวถามคือเงินใช่ไหมบอกไม่ใช่ว่าเซลล์สมองหากกินแล้วช่วยฉลาดขึ้นควบคู่ขนานมากับลูกหยีฉาบเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับท่านผู้ชมเกรด A เต็มเม็ดกันเลยทีเดียวไม่มีการจบตาโดยขนาดแบ่งบรรจุ500 กรัม240 บาทครับท่านแล้วก็250 กรัมนั้น140 บาทส่วนเสื้อโนสลิมนี้ ตัวละ400 บาทพร้อมส่งนะครับท่านผู้ชมก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านทั้งหลายมาหน้าที่นี้ส่วนปลาหมึกบดปลาหมึกแบตอะไรพวกนี้ก็ยังมีอยู่ก็สั่งกันเข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมผมรอรับออเดอร์อยู่อย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้ครับท่านมาที่เรื่องของโจนูโวสักเล็กน้อยถึงปานกลางเว้ยเฮ้ยหลังจากที่ผมพยายามจะทำความเข้าใจนะเนี่ยว่าทำไมมันโดนปลอม Facebook บ่อยเหลือเกินโดยตอนแรกก็นึกว่าโดนปลอมตั้งแต่ปี65ครับท่านย้อนไปย้อนมาแม่มึงเอ้ยตั้งแต่ปี62เลยครับท่านโดยโจนูโวถูกเพจแอบอ้างเนี่ยกูข่าวปลอมเรียกร้องประยุทธ์คืนจอโดยตอนนั้นมีรายการคืนความสวยให้คนในชาติได้ไม่ใช่รู้สึกว่าจะเป็นคืนความสุขให้คนในชาติแล้วก็ได้มีเพจหนึ่งนั่นเนี่ยซึ่งโจนูโวบอกว่าเป็นเฟซปลอมได้ออกมาบอกว่าเนี่ยเรียกร้องให้ประยุทธ์กลับมาจัดรายการคืนความสวยให้คนในชาติได้ไม่ใช่หรือว่าจะใช่นั้นไม่อาจแน่ใจคืนความสุขคืนอะไรพวกนี้นะครับท่านผู้ชมก็โดนทัวร์ลงไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยโดยโจนูโวออกมาแฉนะเนี่ยเผยถูกผู้ไม่หวังดีสร้างเฟซบุ๊กปลอมอ้างชื่อโพสต์ข้อความ เป็นคนเรียกร้องให้ประยุทธ์กลับมาจัดรายการคืนความสุขครับท่านแต่บางคนก็บอกว่าคืนความซวยผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะเนี่ยทั้งนี้ได้มีแฟนๆเข้ามาแห่ทัวร์ลงไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมบางก็ออกมาให้กำลังใจกูก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีหลังจากนั้นเมื่อปี62เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะปี65เอาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยโดนไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมปลอมไม่เลิกเว้ยเฮ้ยเป็นรอบที่100แล้วนายโจนูโวเนี่ยร้องกระทรวงดีโดนปลอมเฟซอีกแล้วโพสต์โจมตีชัชชาตินะครับท่านผู้ชมบอกว่าขับรถไปไหนมาไหนตอนนี้รถก็ยังติดอยู่เลยเฮ้ยประชาชนก็แห่ถามเว้ยเฮ้ยทำไมมึงโดนปลอมเฟซบุ๊กเป็นอาชีพแบบนี้นี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆโอ้รู้สึกว่าจะโอละเวงโอละเวงนะครับท่านผู้ชมสำหรับพวกดาราสลิมลอดช่องนั้นตอนปี57ทำไมมันรักชาติอย่างนี้วะเนี่ยออกมาเป่านกหวีดบางคนถึงกับขั้นได้นกหวีดทองคำกันเลยทีเดียวตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะเงียบเป็นเป่าสากนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะ ไปไล่ถามตัวมันอย่างไรกันดีครับท่านโดยกรณี8ปีของไอ้เทือกกปปสนำมวลมหาประชาสลิมลอดช่องเนี่ยปิดกรุงเทพครับท่าน shutdown Bangkok ประเทศถอยหลังหรือเดินหน้าอันนี้ข่าวสดส่งเข้าประกวดถามมานะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดเป็นผมนั้นถ้าเกิดถามผมผมก็ต้องบอกว่าเดินหน้านะครับท่านผู้ชมแต่เดินหน้าที่ว่านั้นเดินหน้าลงคลองครับท่านหรือว่าจะถอยหลังนั้นก็ไม่อาจแน่ใจก็เป็นแลนด์มาร์คสำคัญเลยว่าเฮ้ยบุคคลที่ทำให้ประเทศนั้นเปลี่ยนไปถึงขั้นนี้นะครับท่านผู้ชมปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นไอ้เทือกแห่งกปปส โดยครบรอบ8ปี9ปีอะไรของแม่มันเนี่ยกปปสลอดช่องเว้ยเฮ้ยหลังจากนำมวลสลิมปิดกรุงเทพไม่หยุดยั้งครับท่านปิดสถานที่สำคัญประเทศไทยถอยหลังไม่หยุดหย่อนนะครับเรื่องนี้ก็ต้องอย่าลืมครับท่านกระทุ้งมันเข้าไปเยอะๆโดยได้มีการอ้างนะเนี่ยเฮ้ยเราจะเอาระบอบนกหวีดหรือว่าจะเอาระบอบทักษิณอย่างงู้นอย่างนี้สุดท้ายก็ยังคงหาแดกกับระบอบวลีทักษิณชินวัตรไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้มีภาพมันอยู่แบบเนี้ย ภาพใครจ้าภาพไอ้เทือกนะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่อยากจะโชว์ครับท่านเดี๋ยวท่านทั้งหลายกินข้าวนั้นแล้วก็จะกินไม่ลงนะครับท่านผู้ชมผมก็เป็นห่วงท่านวันละเล็กน้อยถึงปานกลางส่วนตอนนี้มาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยหมอขี้แพ้ครับท่านเลือกตั้งอย่างไรให้ชนะนั้นอย่าไปโทรไปถามมันนะครับท่านผู้ชมโดยนายวรงค์เว้ยเฮ้ยหมอเลือกตั้งอย่างไรก็ชนะไม่ได้สักทีนะเนี่ยจับไตแก๊งชังชาติสู่ขายชาติอะไรประมาณนี้โดยโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ซึ่งไม่น่ามีคนติดตามเท่าไหร่บอกม็อบราษฎรจากชังชาติสู่ขายชาติอะไรทำนองนี้ก็เป็นวลีตีกินเหมือนเดิมไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมไอ้หอกนี้ก็จะมาแซะว่าเนี่ยระบอบทักษิณออกมาแซะว่าเนี่ยจะมีพวกล้มเจ้าอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับท่านว่าจะสกัดไอ้หมอนี้ได้อย่างไรนะครับท่านผู้ชมโดยได้ทำการคุยโวเว้ยเฮ้ยพร้อมจะรับไม้ต่อเป็นนายกต่อจากประยุทธ์นะเนี่ยเฮ้ยวรงค์กูแนะนำมึงนะเว้ยเฮ้ยเข้าสสเป็นสสให้ได้ก่อนเข้าสภาให้ได้ก่อนค่อยเสนอหน้าอยากจะมาเป็นนายกก็ไม่น่าจับตามองเท่าไหร่เว้ยเฮ้ยโดยถ้าเกิดสมมติประยุทธ์กับหมอวรงค์นี้ถ้าเกิดจะให้ใครเป็นนายกดีกว่ากันนี่ก็อย่าให้มันเป็นทั้งคู่นะครับท่านผู้ชม พอๆกันเลยครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้ หลังจากที่โฆษกรัฐบาลนั้น ไอ้นั้นไปแล้วนะครับท่านผู้ชมเรื่องที่ประยุทธ์จะไปจับมือกับสีจิ้นผิงนั้นสุดท้ายไม่มีการจับมือนั้นแล้วทำอย่างไรจ้าก็เหมือนกับเอาอะไรมาแค่ขี้มูกนะครับท่านผู้ชมสร้างความโอลวนโอลเวงให้กับประชาชนไม่หยุดยั้งเลยบอกว่าเนี่ยเฮ้ยแบบนี้มันถึงขั้นขายขี้หน้ากันเลยนะเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมโดยจะจับมือเขาแต่เขาไม่จับมือตอบนั้นก็ let it be ข้ามผ่านไปก่อนแต่ที่แน่ๆตอนนี้มาที่เรื่องเทพโพงามสักเล็กน้อยถึงปานกลางเปิดใจสาเหตุจริงๆที่ต้องขาย13ไร่ยอมรับคุยการเมืองทำยอดขายขนมเปี๊ยะลดลงเว้ยเฮ้ยโดยเทพเปิดใจนะครับท่านผู้ชมยอมรับคุยการเมืองเนี่ยทำยอดขายขนมเปี๊ยะลดหวบอย่างไม่หยุดยั้งแต่ชาวเน็ตก็แห่ถามเว้ยเฮ้ยไหนบอกว่าขายได้วันละ 2-3 แสนไงแล้วทำไมมาตอนนี้เสือกจะเจ๊งอะไรกันแล้วประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมถึงกับขั้นจะต้องขายสมบัติชิ้นสุดท้ายแล้วนะเนี่ยเป็นที่ดินที่เก็บมากว่า30กว่าปีอะไรทำนองนี้ซื้อยุคไหนก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมอาจจะเป็นยุคเจริญรุ่งเรืองส่วนขายนี่ก็มาขายยุคประยุทธ์ครับท่านแล้วก็ได้มีการฉากกลับไปนะเนี่ยสำหรับพวกวิจารณ์บอกว่ากูรอดก็แล้วกันพวกมึงเอาตัวให้รอดก่อนเถอะนะครับท่านผู้ชมสำหรับไอ้พวกที่ออกมาแซะออกมาวิจารณ์อะไรทำนองนี้ก็ไม่รู้ว่าจะโดนทัวร์ลงซ้ำเติมยับเยินอีกหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจครับท่านก็เป็นที่ทุเรศสิ้นดีอย่างอับปีเหลือเกินกันเลยทีเดียวส่วนเทพโพงามได้ออกมาวันนี้เลยครับท่านโดยการออกมาพูดเรื่องการเมืองเนี่ยทำให้ยอดขายขนมเปี๊ยะลดลงแต่ไม่เป็นไรเราเจ๊งกันบ่อยอยู่แล้วสะใจไม่ใช่โอ้ยบือไม่มีการที่เราออกมาพูดเรื่องการเมืองทำให้ยอดขายขนมเปี๊ยะลดลงแต่ไม่เป็นไรเราเจ๊งเรายังพลิกฟื้นขึ้นได้แต่ประเทศเจ๊งมันไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากนายเทพโพงามครับท่านแล้วก็ก่อนหน้านี้ช่วงกุชยามได้มีคนออกไปขุดไว้เฮ้ยเทพโพงามก็ได้ออกมาบอกว่าเนี่ยโต้ปมขนมเปี๊ยะบูดนะแล้วก็บอกว่ากูไม่ใช่บริษัทใหญ่ๆที่จะมาทำให้พวกมึงกินแบบสะอาดสะอาดนั้นผมก็ไปไม่ออกบอกไม่ถูกกันเลยทีเดียวครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้ต้องขอประณามในการใช้ ความรุนแรงในการสลายม็อบนะครับท่านผู้ชม หลังจากเกิดเหตุปะทะเว้ยเฮ้ยม็อบกับตำรวจควบคุมฝูงชน วัดกำลังกลางถนนดินสอครับท่าน โดยเขาออกมาแค่นิดเดียวนี่แม่มึงเอ้ยทำเหมือนกับว่าเอ้ยกระโดดโลดเต้นกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร โดยสถานที่ที่เขาจะเดินไปนี่ก็ห่างกันหลายกิโลนะครับท่าน สรุปคือออกจากลานคนเมืองยังไม่ทันถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเลยสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าโดนสกัดครับท่านนักข่าวอัลจาซีร่าหรืออะไรสักอย่างตรงนี้ก็โดน ถ้าจำไม่ผิดนี่ไม่รู้ว่าแก๊สน้ำตาหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเป็นยางนั้นกระแทกเข้าตานะครับท่านผู้ชม ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างครับ ท่านกำลังตามหาตัวคนหายกันอยู่อย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียว แต่ที่แน่ๆไม่ต้องตามหาตัวคนหายเว้ยเฮ้ยตอนนี้ประชาชนทั้งหลายแห่ตามหาสลิ่มหายนะครับท่านผู้ชม โจนูโวก็เงียบไปเลยนะเนี่ยอ้างว่าโดนปลอมเฟซบุ๊กแล้วมันโดนหลายปีเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมสร้างความฉงนงนงวดไอ้อูแวนโก้ก็หายกระบาลไปเลยเว้ยเฮ้ยทำไมไม่ออกมาช่วยหมอวรงค์หาเสียงนะเนี่ยดูเหมือนว่าตอนนี้จะดาวเป็นพิเศษครับท่านสำหรับดาราสลิ่มลอดช่องนั้นส่วนนกสินใจเป็นอย่างไรบ้างจ้าก็ยังเงียบอยู่เว้ยเฮ้ยหลังจากก่อนหน้านี้ออกมาเชียร์โตโน่นะครับในการว่ายข้ามโขงได้ไป 50-60 ล้านเลยนะเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะแหลงผือส่วนเทพโพงามก็ประกาศขายที่เป็นที่เรียบร้อยหลังจากเชียร์โตโน่ว่ายน้ำก็โดนทัวร์ลงอีกเว้ยเฮ้ยสำหรับโตโน่นะเนี่ยแล้วก็เจ้าตัวได้ออกมายอมรับเองถามยอมรับเรื่องอะไรยอมรับว่าอับอายเรื่องท่าเต้นของมันเองนะครับท่านผู้ชมที่เอาเพลงจี้จ้าของวงซิลลี่ฟูลที่แต่ก่อนพี่โตซิลลี่ฟูลเคยร้องนั้นแล้วก็ดูเหมือนว่ามันสนุกอยู่คนเดียวเลยนะเนี่ยชาวเน็ตก็เปิดไอ้นี่เว้ยเฮ้ยค่าตัวของโตโน่นะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าชั่วโมงกว่าๆนี้โอ้โหหลายแสนกันเลยทีเดียวบางคนก็สงสัยว่าหลายแสนที่ว่านี้มันตั้งแต่ ออกก่อนที่จะมาว่ายน้ำหรือหลังว่ายน้ำค่าตัวเลยขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมกูก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแต่ที่แน่ๆคนที่ไปสาบานแล้วก็ถอนคำสาบานได้นะเป็นคนที่สุดยอดนะครับท่านผู้ชมบนยอดสุดกันเลยทีเดียวซึ่งก็คือไอ้โบ้เสกสกุลไอ้เสกสกลครับท่านโดยตอนนี้สาวกของโบ้เสกสกลหลงเข้ามาฟังมึงอาจจะเจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางนะเนี่ยแล้วก็ตอนนี้โบอีสานอาจจะปวดใจนะถามปวดใจเรื่องอะไรปวดใจที่ว่าลบคลิปไม่ได้ถามคลิปอะไรกันโบกตัญญูทักษิณที่เคยแต่งเป็นเพลงนั้นแม้ชีวิตจะเป็นอย่างไรก็ยังคงหนุนท่านทักษิณไม่หยุดยั้งส่วนวันนี้ไอ้โบอีสานโผล่มาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยฟาดดุงอิงเนี่ยหนุนม็อบโจมตีรัฐบาลเย้ยอิจฉานายกมันน่าอิจฉาตรงไหนว่าไอ้ยึดอำนาจมานี้แล้วก็บอกว่ากลัวทำดีกว่าทักษิณอะไรประมาณนี้โดยคนแบบนี้นะครับเริ่มผู้ชมเป็นเยี่ยงอย่างอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวโดยประยุทธ์ฟังอยู่อย่ายิ้มตอนนี้มึงมีซิงเกิลแล้วเว้ยเฮ้ยประยุทธ์จากไอ้โบอีสานนี้แต่งให้ไม่รู้ว่าเป็นเพลงแลมโบกตัญญูประยุทธ์หรือเปล่าอะไรทำนองนี้ไม่แน่ใจเว้ยเฮ้ยแต่ถ้าเกิดสมมติมันเข้าแก๊งไหนนั้นหัวหน้ามักจะตายหมดตามที่จตุพรพรหมพันธ์เคยบอกมานี้ก็ต้องติดตามไว้อย่างใกล้ชิดนะครับท่านผู้ชมโดยไม่รู้ว่าย่าโมลงโทษหรือเปล่านะเนี่ยหลังจากที่ไปสาบานเมื่อปี57แลมโบอีสานเลิกเล่นการเมืองแล้วสุดท้ายปี61เป็นอย่างไร ก็ไปถอนนะครับท่านผู้ชมแต่ถอนที่ว่านี้ไม่ได้ถอนเงินธนาคารแต่อย่างใดไปถอนคำสาบานแล้วก็เหมือนกับว่าสวรรค์ฟากฟ้าศิลาลัยนะครับท่านผู้ชมได้ส่งทนายตั้มหรือว่าทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดมาส่งมาทำไม ส่งมาเปิดคลิปเสียงไว้เฮ้ยที่มันคุยกับนางจุลีพรนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่ใช่สสน้ำนะสสน้ำนั้นมาจากฟากฟ้าก็เลยต้องเป็นสระอีอยู่ข้างบนครับท่านส่วนไอ้จุลีพรนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะไปลงกลุ่มไหนนะครับท่านผู้ชมบอกว่ามีการยืมคลิปเสียงหลุดออกมายืมถามยืมนี้แค่ล้อเล่นอะไรประมาณนี้ส่งผลให้ตอนนี้นั้นไร้หัวโขนครับท่านโดนตะเพิดออกจากทำเนียบกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมกูว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแต่นี้อดีตคนเคยกตัญญูทักษิณครับท่านตอนนี้ไม่กตัญญูแล้วเนี่ยโดยได้บอกหากอุ๊งอิ๊งเป็นคนไทยรักประเทศไทยอย่างที่ปากพูดก็ไม่ควรออกมาโพสต์ในข้อความสนับสนุนกลุ่มผู้ชุมนุมอะไรประมาณนี้ก็อย่าไปอ่านเลยนะครับท่านผู้ชมโดยหอกนี้มันออกมาหิวแสงหาซีนก็ต้องจับตามองไว้ว่าพรรคของมันนั้นที่ ชื่อว่าพรรคเทิดไทยครับท่านไม่ใช่ถนนนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดผมจะจดพรรคใหม่นี่คงจะต้องเป็นพรรคอิสรภาพแล้วมึงรับเป็นอย่างไรประกาศอย่างไม่หยุดยั้งไว้เฮ้ยว่าจะส่งสสให้ครบทุกที่นะครับแต่ว่าต้องติดตามส่งทุกที่นั้นส่งได้แต่จะได้สักที่หนึ่งหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมโดยประยุทธ์ก็ต้องระวังไว้อย่างดิบดีนะเนี่ยถ้าเกิดสมมติมีนายใหม่ขึ้นมานี้อาจจะเป็นเหมือนกับทักษิณซ้ำรอยหรือไม่นั้นก็น่าจะใช่หรือไม่นั้นก็ไม่อาจบอกได้ครับท่านก็เป็นที่ทุเรศสิ้นดีอย่างอัปปีเหลือล้นส่วนตอนนี้น้องไมค์ภัสราวลีก็ได้ประณามตำรวจสลายการชุมนุมเนี่ยลั่นต้องปล่อยตัวเพื่อนทุกคนทันทีครับท่านอันนี้ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้น้องไมค์ด้วยส่วนวันนี้สถานการณ์ฝนตกหนักไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าฟ้าร้องให้หรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆสสเจี๊ยบอมรัตน์งงหนักเว้ยเฮ้ยชายหัวเกรียนนำผ้าใบลายพญานาคคุมตู้อะไรวะเนี่ยอ๋อรู้สึกว่าตอนนี้คอนเทนเนอร์จะกลับมาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่ามันเป็นกิมมิกอะไรสักทีหนึ่งของกาลาแลนนี้โดยเจี๊ยบอมรัตน์สสเจี๊ยบงงหนักโดยมีชายหัวเกรียนนำผ้าลายนำผ้าใบลายพญานาคคุมห่อหุ้มตู้คอนเทนเนอร์นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรครับท่านมันจะหิวแสงกระหายแฟดหรือเปล่านี้สำหรับไอ้พวกเดียวตู้คอนเทนเนอร์มาวางนะครับท่านผู้ชมมันทุเรศสิ้นดีอย่างอัปปีเหลือล้นกันเลยทีเดียวก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีโดยบางพวกนั้นก็ออกมาหิวแสงนะครับท่านผู้ชมก่อทักษิณอย่างนั้นก่อทักษิณอย่างนี้ขายวลีจำนำคุ้งจำนำข้าวซึ่งตอนนี้นั้นคนรุ่นใหม่เขาตาสว่างกันหมดแล้วเว้ยเฮ้ยเลือกตั้งสสในบ้านตัวเองนะครับท่านผู้ชมยังแพ้ไม่มีคนเลือกเลยส่งผลให้หมออ๋องปฏิพัฒน์สันติพาดาแห่งพิษณุโลกนั้นชนะอย่างขาดลอยกันเลยทีเดียวแล้วก็ชาวนาบางส่วนนั่นเองก็บอกไม่ค่อยชอบที่หน้าไอ้หมอนนี่เลยผมก็ไม่รู้ว่าจะไปห้ามอย่างไรเพราะว่าผมก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะครับท่านผู้ชมส่วนเทพโพงามก็ออกมาแถลงเรียนขายเป็นที่เรียบร้อยหลังจากโดนชาวเน็ตขุดนั้นเนี่ยโดยบอกว่าเนี่ยกูไม่ใช่บริษัทใหญ่ๆนะที่จะมาทำขนมเปี๊ยะแบบสะอาดๆให้มึงกินอะไรประมาณนี้ส่วนวันนี้ก็ออกมายอมรับแล้วว่าเรื่องที่พูดการเมืองนั้นทำให้ยอดการขายขนมเปี๊ยะนั้นหลุดลุ่ยนะครับท่านผู้ชมร่วงลงอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็สลิมทั้งหลายแหละมึงไปช่วยกันอุดหนุนไว้หน่อยเว้ยเฮ้ยก็จะดีอย่างสุดล้นนะครับท่านผู้ชมแต่ก่อนนี้ออกมาคุยขายได้วันเป็นแสนสองแสนเห็นสภาพโรงงานที่ทำแล้วว่าขายได้วันละ10,000ก็บุญแล้วมึงหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจก็จึงเป็นกระแสข่าวที่รวบรวมมาแถลงเบื้องต้นครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน